สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ คลิปนี้เราก็มาชมการแต่งหน้าสวยๆของซ้อนะคะ พร้อมกับมาชมการเซอร์ไพรส์วันเกิด ของ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ ที่ถือเค้กปอนด์ใหญ่ๆ พร้อมกับร้องเพลงอวยพรวันเกิด Happy Birthday ให้กับบอสของเรานะคะ เราก็มาร่วมอวยพรวันเกิดล่วงหน้าให้กับบอสของเราได้เลยนะคะ ส่วนวันเกิดจริงๆของบอสเรานะคะ ก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนะคะ ก็จะมีการจัดงานวันเกิดนะคะ Happy Birthday บอยศิริชัยเนาะ ที่วัดสว่างมงคลนะคะ บ้าน โนนสแบง ตำบลขามเรียง อำเภอกันทรวิชัย จังหวัด มหาสารคาม ซึ่งก็เป็นบ้านเกิดของบอสนะคะ ใครที่สะดวกนะคะ หรือว่าอยู่ใกล้เนาะ หรือว่าคนอยู่ไกลที่อยากไปนะคะ อวยพรวันเกิดให้ กับบอสของเราก็สามารถเดินทางไปได้นะคะ ที่วัด สว่างมงคล บ้านโนนสแบง ขามเรียงนะคะ กันทรวิชัยสารคามเนาะ ถ้าใครไม่สะดวกที่จะไปในงานในวันนั้นนะคะ ก็สามารถซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าชมนะคะ คอนเสิร์ต แล้วก็สามารถอวยพรวันเกิดให้บอสของเราได้เช่นกันนะคะ ทางกลุ่มปิดนะคะ ก็ซื้อบัตรซื้อตั๋วได้ที่บอยศิริชัย Official นะคะ หรือว่า อีกเพจหนึ่งก็จะเป็น หมอลำใจเกินร้อยแฟนเพจนะคะ ก็สามารถติดต่อซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าชมกันได้นะคะ นอนชมอยู่ที่บ้านก็สามารถอวยพรวันเกิดให้บอสของเราได้เช่นกันนะคะ ในส่วนที่ใครอยู่จังหวัดนครราชสีมานะคะ เจอกันแน่นอนนะคะ ในวันที่ ยี่สิบสอง ที่วัดหนองไผ่นะคะ ตำบลโพกลาง อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะคะ ใครอยากจะเจอบอสตัวเป็นๆนะคะ และหมอลำใจเกินร้อยทุกคนเนาะ ก็มาเจอกันได้นะคะ วัดหนองไผ่ ตำบลโพกลาง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมานะคะ แล้วก็ในวันที่ ยี่สิบสี่ ก็พลาดไม่ได้อีกเช่นกันนะคะ นครราชสีมาเรารัวๆเลยนะคะ ในวันที่ ยี่สิบสี่ ก็จะเป็นวัดหนองบอนค่ะ ตำบลนากลางนะคะ แล้วก็อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมานะคะ งานนี้แอดไม่พลาดแน่นอนค่ะ เพราะว่าอยู่ใกล้บ้านนะคะ เจอกันแน่นอนนะคะ กระแส สตอรี่จะไปเก็บภาพบรรยากาศสดๆ มาฝากท่านผู้ชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณตั้มสุภชัย Official นะคะ สามารถรับชมคลิปเต็มได้ที่ตั้มสุภชัย Official ค่ะ